แล้ว เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยห่วงแกห่วงพี่เจี๊ยบ ก็มี
ไปห่วงผัวเขาไหม
พี่เจี๊ยบเขาน่ารักกับพวกเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เธอกับพี่เจี๊ยบ
เออ
เนาะมันอาจจะไม่ได้มากมายหรอกแต่มันก็ แบบว่าเป็นคนที่น่ารักกับพวกเรามีน้ำใจกับพวกเราเสมอแต่แค่เอ่ยแกก็มา
เอาไปเป็นสารตั้งต้นบอกว่า
ฉันฉันรู้ว่าน้ำตาแกจีไหล
เออ เนี่ยวันนี้ฉันร้องไห้มาไกลนกแล้วรอบนึงนะ
เอ
เออไอ้นี่ไอ้นี่เริ่มก่อนบอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปร้องต่อที่บ้านในแว่นเนาะแล้ว
้ย
สงสารแหววมัน
เดี๋ยวเรา เออแล้วบอกว่า
บาย ดูดูทำไอ้แหววร้องไห้ดูมัน
ไม่หรอก
สงสารมันไงเพื่อน
นี่ไ
เออฉันรู้
กันเนาะ
ง
ในยามที่แกทุกข์แกท้อ
มันเราอยู่ไหนอะเรียกมันแป๊บเดียวมันถึงอะแบบว่า
พวกเราก็ยังอยู่ข้างๆแกนะ
อืม
ห้านาทีสิบนาที
มีอะไรเราก็จะสู้ไปด้วยกัน ขอให้แกเข้มแข็ง
ผัวที่ดีคือผัวใหม่เว้ยเหรอ
อีนี่ก็
พูดเล่นนะอยากเอาไปดูแลพี่เจี๊ยบนะจะได้อยู่กันนานๆแล้วเขาเข้มเป็นคนเข้มแข็งนะพี่เจี๊ยบนะดูเขาแข็งแรงอะมัน
ใช่ใช่เออ เออ
กำลังใจดี
มันรักษาได้แล้วมะเร็งมันกลัวความสุขมือ
เธอคนเดียว
จริงค่ะ
จริงมะเร็งกลัวความสุข
ที่อยู่เคียงข้างฉัน ยิ่งนานวันฉันยิ่งรักเธอ ฉันขอให้ใจ ของฉันเก็บเธอไว้เพราะรู้ว่าใจ เธอเองก็มีฉันในบางเวลาที่เราต้องไกลกัน อาจทำให้เธอต้องเหงาใจ เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ รู้ไหมเมื่อไร ใจเราขาดจากกันคงคิดถึงวัน ที่มีแต่ความหมายเธอเป็นคนเดียวที่มีค่าทั้งใจ ไม่เคยมีใครดีเหมือนเธอ เพียงเธอหลับตา เพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ